ตัวใหญ่มากครับปลาโด ชะโดแน่นอนแหละ แต่ว่ามันตกใจนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะไม่เอาแล้วแหละ เดี๋ยวลองตีย้ำครับ ไม่แน่ไม่นอนครับ ก็ตามนั้นนะครับ ไม่เอา <coughs> กัดนะครับ กัด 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 กัดโดนด้วย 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 ลากสายไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ลากสายไปแล้ว โอ้โห คาย มันลากย้อนนะครับ มันลากย้อนกลับมา เฮ้ย นึกว่าจะไม่เอานะครับ กัดแต่ว่าลากย้อนนะครับ มัดไม่ถึงปาก เดี๋ยวลองย้ำครับ ลองย้ำดู เพราะว่ายังไม่โดนตะขอนะครับเมื่อกี้ น่าจะยังมีการสนองเหยื่ออยู่ ถ้าจะเอา เอาอีกแล้ว เฮ้ย ไม่โดนตะขอ อะไรวะเนี่ย โดนนะครับ เต็มเต็ม ดอกนี้ เต็มเต็ม เต็มเต็มนะครับชะโด เรียบร้อย เป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่นะครับ ชะโดไซส์เล็กนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนนะครับ ตัวนี้ ไม่เอานะครับไซส์เล็กเกินไป โยโยโย นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยคืนไปนะครับ สู่ธรรมชาติ เหมือนเดิม ไป โอเค ถือว่ามีผลงานนะครับ เย็นๆแบบนี้